ครับ สวัสดีครับ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกมาเอวหากุ๊กเอก
เตี้ย
กุ๊กเอกแนะนำ
แต่ฮอนนั่นก็นั่นของเนี่ยคำประกาศนั่นข้อนี้
วันนี้เขาจะแนะนำทำ
ไก่
ตีนไก่ซุปเปอร์
ครับผม
นี่นะครับ อ้าวกุ๊กเอกแนะนำหน่อยครับ
เอ่ออันนี้คือตีนตีนไก่นะครับผม
ครับตีนไก่
ตีนไก่ นะครับ อันนี้เครื่องตุ๋นยาจีนนะครับ
ครับคือตุ๋นยาจีน
หาซื้อง่ายในตลาดครับผม
เออตามตลาดมีนะครับ
ครับ และตัวนี้จะเป็นข่า
ครับข่า
ตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงนะครับ
ตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดง
ครับผมแล้วก็
อ่า
ผักชีฝรั่งหรือเพิ่มเพิ่มมันเฮาเนาะ
อ่าชีฝรั่งหรือหอมเปอร์
ครับ
อืม
มันจะมี
เปิดไม่เก็บมาอีก
ซีอิ๊วดำ
ซีอิ๊วดำเลยนะครับ
ครับ
อ่า
มันหอย
มันหอยครับ
ครับผมเราจะมีเครื่องปรุงสองอย่างเดี๋ยวตามมาหลังครับผม
อ๋อโอเคตามมาที่หลัง
ครับผม
อ่าตอนนี้ครับตั้งน้ำแล้วเนาะ
ครับผมตั้งน้ำมันเดือดผม
ตั้งน้ำให้เดือดก่อนนะครับ
ครับแล้วก็ใส่เครื่องนี้ไปนะครับ
อ่าใส่เครื่องตุ๋นยาจีนนะครับ
ครับต่อไป
อ่า
เราต้องเข้าในร้านค้าเหรอ
ใส่เครื่องตุ๋นยาจีนไปก่อน
เรื่องการรักษาภาวะยามันเป็นของที่เรา
ครับตามด้วยใบมะกรูด
ไคร้โอ้ครับผม
ตะไคร้ ตะไคร้ซอยเนาะ
หอมแดงครับผม
หอมแดง อ่าหอมแดงนะครับ นี่มารบกวนกุ๊กเอกเห็นแล้วนะครับอืม แกทำกิมจิไว้นะครับแต่ยังไม่ได้ลงแต่เดี๋ยวแฟนครับจะว่าอย่างนี้แถวกิมจิผม
นะครับผมคานะครับผม
อ่าคานะครับคาซอย
โอเคผมน้ำเดือดเป็นที่เรียบร้อยครับเดี๋ยว
อ่าแล้วน้ำเดือดนะครับ นี่นะครับทำตีนไก่ซุปเปอร์ทำง่ายๆนะครับ อืม
นี่อย่างที่ชอบตัวกัน
เราจะตุ๋นไว้นะครับผม
อืม
ใช้เวลาตุ๋นประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ
ครึ่งชั่วโมง
ครับผม
อ่า
ไก่จะเปื่อยนะครับผม
อ่า ใส่ตีนไก่ลงไปนะครับ อยากให้มันเปื่อยเยอะๆก็ใส่เหมือนๆกันได้เนาะ
อยากโตที่ของเรา
ครับผม
อ่า
ที่
แล้วก็ตามด้วย ตัวนี้ครับน้ำมันหอยนะครับ
อ่าน้ำมันหอยตัวนะครับ
ใส่ไปก่อนนะครับ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับผม
ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ ตีนไก่ประมาณครึ่งกิโลเนาะ
ครับผมครับ
อ่า
ใส่ก่อนเลยตัวนี้
อืม
ซีอิ๊วดำเพราะเขาต้องเขาต้องตุ๋นให้มันเข้าเนื้อก่อนนะผม
อ๋อตุ๋นยาจีนให้มันเข้าเนื้อก่อนนะครับ
ครับผม เราจะมีน้ำปลากับน้ำมะนาวตามมาทีหลังครับผม
นั่นเขาขอกันเลย
อ๋อน้ำปลากับน้ำมะนาวตัวที่หลัง
แล้วก็ ซีอิ๊วหรือว่าอัน
ใช่ไหม
ซอสถั่วเหลืองนะครับ
เจ็ดพันเก้าก็จะได้
อ่า
ตามมาทีหลังนะครับ
อืม
อ๋อก็เจ็ดพันแปด
อ่า
มีซีอิ๊วดำเนาะ
ครับผมครับ
อืมครับ
ใส่ แล้วแต่จะชอบถ้าใส่เยอะก็โอเคเพื่อสีให้สีมันงามก็ทานนี้ผมประมาณประมาณหนึ่งช้อนกาแฟ
แล้วปันปูนจะได้ก็
อ่าช้อนกาแฟนะครับ
เออหน้าหน้าตัวนั่นมันก็ถูกเหรอ
ครับผม
ตัวแรก
โอ้นึกว่าใคร
ของเว็บไซต์ ผมไปไหนเซเว่นกะ
เนี่ยเหรอ
อ๋อ
เนี่ย
นี่เขาตุ๋นไว้ประมาณ
ประมาณครึ่งชั่วโมงผม
ครึ่งชั่วโมงหรือไม่ก็เอาประมาณชั่วโมงก็ได้เนาะแล้วแต่อ่าโอ
ครับ ครับ
เนี่ยเนี่ยเออเจ็ดพันห้านะเจ็ดพันห้าลงมาหน่อย
เค ครับวันนี้กุ๊กเอก แนะนำ
แต่ยังคือเป็นอย่างก็เดี๋ยวนะ
อืมนะครับเขาก็ตุ๋นไปเรื่อยๆอืมห่อนขนาด
เป็นคืนเนาะ
ตุ๋นมันเหมือนเลยนะครับ
แล้วนั่นกินก็บอกคืนล็อกคืนกะตัวคืนกะ
ซุปเปอร์ตีนไก่
มันกินมันกินหน่อย อืมไอ้ยันหนักอะ
ลองกุ๊กเอก
ถ้าว่าแต่จะกินได้อยู่นะ
การันตีอร่อย
เตียวแตก
ครับตอนนี้เขาก็ตุ๋นไว้ประมาณ ครึ่งชั่วโมงเนาะกุ๊กเอก
ผมครับ
อ๋อถึงแล้ว
อ่าประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ
โอ้แล้วนะ เออประมาณเนาะเนาะ
นี่ตามตัวตลอด
อืม
เนาะมันแค่กินไปปะเนาะเข้าวะ
ใส่ ตัวนี้ผม
ฮะ
อืม
เข้าไว้
เป็นอย่างก่อนอ่ะกุ๊กเอกนี่นะครับ สูตรต้มซุปเปอร์
ใส่ ไอ้ซอสภูเขาทองนะครับ
ซอสภูเขาทอง
ได้ยินว่าแบบว่าตัวชอบกินนะเนาะ
ตัวนี้ผมหนึ่งช้อนโต๊ะ
หนึ่งช้อนโต๊ะ
ครับ
อืม
หมอเลือกเสียง
เอกแต่แหมอ่ะแนะนำ
เกลือนะครับเกลือป่นเนาะ
ครับกระปูน
ตัวนี้ผม
เนี่ยเอาเปิดออก
ใส่นิดหน่อยนะ
ผมประมาณหนึ่งช้อนชานะผม
ใบเซ็ตอันนี้นะถ้าบ่ได้กรมธรรม์ห้ามหายเลย
หน่อยหนึ่งช้อนชาอ่ะ
ฮะ ใบเซ็ตตัวเนี้ยถ้าบ่ได้กรมธรรม์อ่ะเห็นสิบห้าวันห้ามหายเลย
เสร็จแล้ว จะปิดแก๊สเลยผม
อ๋อไปแก้เลยเหรอ
ว่ามาส่งกรมธรรม์เมื่อเห็นสิบห้าวัน
ครับเพราะอันถ้าใส่น้ำน้ำปุ๊บเป็นน้ำเดือดมันจะขมนะฮะ
ได้กรมธรรม์
อ๋อแหละปิดแก๊สก่อน
ห้าวันเนาะ สิบห้าวันเพิ่มได้
<coughs> ใส่น้ำมะนาวที่หลังแหละ
ครับผม
กรมธรรม์
อ๋อนี่เป็นสูตรนะครับกุ๊กเอกแนะนำ
อันนี้ตัวสระกันเนาะ ไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่ก่อน
ตัวนี้
ถ้าใส่ตอน
เข้มเนาะ
น้ำเดือดมันจะขมนะ
น้ำเดือดมันจะขม
ไม่เอาเลยไปห้าเนาะ
เอออ่ะ
เข้มกินแห้ง
น้ำมะนาวนะครับ
สองช้อนครับ
จ้ะ
สองจ้อน
อันนี้อ๋อ
ตั้งแต่เราไผ่มักซุ่มเนาะ
คนจะโลดด้วยตัว
ครับผม
ตอนนี้เขาใส่ประมาณสองจ้อน
มันสามเก้าสี่สิบเนาะคุณโลดด้วยตัว
ครับ
เอ่อห้าร้อยสี่สิบอ๋อตัวโลดพอแล้วอ๋อสี่สิบนี่ถึงจะที่เราไปห้าร้อย
อืม
ประมาณเป็น
อืมไก่ซุปเปอร์
สามพันสี่ทวน
นะครับตามด้วยนี้
อ๋อเนาะ และเดียวปีและเดียวหกเดือนไป
อันนี้ ผงชูรสเนาะ
ครับหนึ่งช้อนชาเนาะ
หลังเปิดกับโลดด้วยตัวอีกอย่างเพราะมันเป็นปีแรก
เออ ใส่ให้มีรสชาติเนาะ
เห็นไหมห้าร้อยสี่สิบป่ะเนาะนะคือถ้าถึงก็เปิ่นมาเก็บตัวอย่าสามพันเก้าก็สี่สิบอย่าสนใจไปแค่สามพันสี่ทวนอย่าเนาะเพราะคุณลดด้วยตัวห้าร้อยสี่สิบเนาะก็เป็นสามพันสี่เออ
โอเคโอเค โอ้โห อืมลองไปทำดูนะครับสูตรกุ๊กเอกก็ไม่ยากนะครับ
เพราะถ้าเป็นเป็นอันนี้อย่างก็ถ้าเป็นเจ้าบ้านที่เขาเอาทำที่กับเราของกินรถ
ถ้าใครสงสัยนะครับกับข้าวโทร
แต่จะลดให้เปิ่นสักสิบบาทห้าบาทอันนี้นะภายตายมันนะ
เฟซมาหากุ๊กเอกได้เนาะ
ครับผมครับ
เออเจ้าเป็นหยัง
อืม ชื่ออย่างเหรอชัยวัฒน์ ชัยวัฒน์แสนกา
คือว่าแบบนี้ไผ่นำลงแล้วจะ
ครับผมครับ
เออชัยวัฒน์แสนกาจะเจอเลยนะครับ
พออยากแนะนำอย่าง เปิดจากเปอร์เซ็นต์ให้
เฟซบุ๊ก
อืม
ของกุ๊กเอก
สามารถที่เป็นทีวีตั้งเลย
อืมน่ากินขนาดซุปเปอร์ตีนไก่ อ้าวมันใส่อย่างแฮมเนี่ยนี่
ตัวนี้ก็
สี่ร้อย
ตักเนาะ
ตักครับผมนะครับ
อืมมาชิมดูนะครับ ถ้าอยากให้มันเปื่อยแต่ก็ต้มให้มันเหมือนก็ได้นะครับมันเป็นยัง
ผม
อืม
ไปแล้ว
อืม
พอได้ยังไง
เออเอาละเอาน้อยๆเอาจิ้มกำน้อย
แตงหลายอย่าง
ครับผม
ตีนไก่ก็เอาไว้เนี่ยเปลี่ยนกัน
อืม
ตีนไก่เอาละไว้เนี่ยเปิ่นก็จะซื้อมาหน้าตีนไก่นะเกิงโล
ปกซื้อมาเกิงโลน่ะ
เออน่าเอาเปลี่ยนกัน
อืมโอเคอ่ะ
แล้วก็จะมีตัวนี้ใส่
ไม่จะ
อ่ามีอย่างเห็นครับ
ครบอ่ะ ร้อยมันร้อยตัว
เดี๋ยวนะฮะ
ฮะ
เอ่อพริกป่นนะครับผม
ครบละยังเออ
อ๋อพริกป่น
ใช่ไหม
อ๋อถ้าใส่ชอบพริกป่นก็ใส่พริกป่นด้วยเนาะ จะได้รสชาติที่น้อย
อืมโอเค เก็บก่อนเดี๋ยวกินเหล้าแล้วมันจะลืม
นั่น
เออ
เก็บไว้
โรยด้วยตาม
ระวังหายนะเอาไว้ตูดเลย
ชี ปะเปิดอ๋อชีฝรั่ง
เอาผักชีป๊อปเปอร์ผักชีฝรั่งเนาะครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปโลดเขาไปไว้
คลุกเองยังว่าผักชีป๊อปเปอร์
มันถูกจะได้เอาไปส่ง มันถูกว่าเขาไปนอนยิบยอดอ่ะ
<laughs> เออ
จะได้ไปส่งเนี่ยเดี๋ยว
ครับผมเรียบร้อยแล้วครับ
มาเดี๋ยวจิ้มดูเนาะ
จะได้ไปไว้เหมือนกันนะนี่
เออโอเคโอเค
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเปี้ย
ถ้าเราบ่รู้จักกันเนาะมันก็บ่จื้อ
จากคำนำหน้าเป็นอี้เป็นอี้อ่ะ
อ้าวตอนนี้มามาจิ้มดูนะครับว่าเปื่อยก็รสชาติเป็นไง
ทายได้เดี๋ยวไปปิ้งเอา
อืม เอากำเอากำกุ้มเลยนะครับ
อันนี้
อืม
ไม่เหรอ
เปื่อยเปื่อยเปื่อย เปื่อยละ
นี่เนาะ
ทำง่ายๆนะครับซุปเปอร์ตีนไก่
เอา เอาอีเนาะอ่า
อืมรับรองนะครับอร่อย ตีนไก่ซุปเปอร์นะครับสูตรกุ๊กเอก อืม
อืม
สดน้ำแบบ
ขีบเป็นไหนเฮียตัวหันมาตัว
รสชาตินะครับปรุงเอาเลยนะครับ
นั่นแหละนี่แหละ
เปรี้ยวๆอืมอร่อย ครับเดี๋ยว กุ๊กเอกวันนี้เหียอืมวันนี้ต้องขอขอขอบคุณกุ๊กเอกนะครับแนะนำสูตร ตีนไก่ซุปเปอร์นะครับ ก็ทำมายากนะครับเพียงแต่มี อ่าเครื่องตุ๋นยาจีนนะครับ เอามาใส่นิดหน่อยนะกุ๊กเอกเนาะ แมวดีวันนี้ก็ขอขอบคุณกุ๊กเอก นะครับ
ครับผม
ที่มาแนะนำสูตร
ครับ
ตีนไก่ซุปเปอร์เนาะ
ครับผม
เออโอเคครับ เป็นได้หมดครับวันนี้ชีวิตคนบ้านนอก FC เอาสูตร ตีนไก่ซุปเปอร์มาฝาก ชอบครับ
ครับ
<laughs> ชอบให้กดไลค์นะครับ ใช่ให้กดแชร์นะครับและอย่าลืมกด subscribe แล้วก็ติดตามกับชีวิตคนบ้านนอก FC กับช่องชีวิตคนบ้านนอกด้วยนะครับขอบคุณครับ <laughs> เก่งนี่เก่งแต่